สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมวาวจารุวัฒน์นะครับ วันนี้มาคุยกันหลังเกมครับ ในเกมที่ลิเวอร์พูลพลิกกลับมาเอาชนะไบรตันไปได้ 2-1 นะครับ เกมนี้มีหลายเรื่องที่น่าประทับใจ มีหลายเรื่องที่น่าพูดถึงโดยเฉพาะกุนซืออย่างอาร์เนอร์สล็อตผมต้องชมเขาเลยนะครับว่านี่คือผลงานชิ้นเอกแล้วก็การคัมแบ็กที่ยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลนะครับ ก็ไปเริ่มภาพรวมมันก่อนนะครับลิเวอร์พูลกับไบรตันก็เจอกันครั้งที่ 2 เกมนี้ก็ ส่งผู้เล่นตัวจริงลงสนามกันแทบจะครบครันแล้วครับเท่าที่จัดได้ลิเวอร์พูลก็จะ มีแค่ซิมิกาสครับที่ ได้โอกาสลงเล่นแบ็กซ้ายก่อนทางด้านของแอนดรูโรเบอร์สันนะครับที่เหลือพวกเทรนต์โกนาเต้ฟานไดเหมือนเดิมประตูก็ยังเป็นเคเลเฮอร์ตรงกลางก็เป็นโซบอสไลน์นะครับเล่นร่วมกับกราเฟนแบกแล้วก็แม็คคาลิสเตอร์ส่วนตัวรุกด้านบนก็ใช้ซาร่ากาโปหน้าเป้าเป็นนูนเยสขณะที่ทางฝั่งของไบรตันตรงกลางเนี่ยก็ใช้อายารีเล่นร่วมกันกับฮินเชลวูดนะครับแล้วเป็นหน้าคู่เลยนะครับเมื่อวานการจัดของไบรตันเนี่ยเพราะว่ามีทั้ง แดนนี่เวลเบกที่ลงเล่นเป็นกองหน้าร่วมกับรุตแต่ให้คาดิโอลูครับที่ปกติเล่นเป็นแบ็กซ้าย แต่เขาเป็นแบ็กที่ชอบเติมเกมรุกก็ไปเล่นปีกขวาเลยครับถนัดเท้าขวาอยู่แล้วทางซ้ายก็เป็นมิโตมะ มาการจัดมาเนี่ยถือว่าปรับเปลี่ยนจากปกติของไบรตันแล้วก็เป็นเกมที่หมากแบบนี้ลิเวอร์พูลมีปัญหาเลยครับในช่วงครึ่งเวลาแรกปัญหามันอยู่ตรงที่ ไบรตันเล่นกลาง4คนก็จริงนะครับแต่ว่ากลาง4คนของไบรตันเนี่ยออกไปเล่นด้านข้าง2คนมิดฟิลด์คู่ตรงกลางคืออายารีกับพินเชลวูดจะถูกทั้งเวลเบกแล้วก็ทางด้านของรุตแต่เนี่ยถอยลงมาเพื่อจะเพิ่มจำนวนมิดฟิลด์ตรงกลาง ความจริงถ้าดูมิดฟิลด์ตรงกลางของทั้ง2ทีมเนี่ยถ้าเกิดตำแหน่งการยืนปกติลิเวอร์พูลจะมากกว่านะครับเพราะว่ากลางลิเวอร์พูลมี3คนก็คือกราเฟนแบกมีแม็กคาลิสเตอร์แล้วก็โซบอสไลน์แต่พอจังหวะที่ ผู้เล่นอย่างเวลเบกหรือว่ารุตแต่ลงมาช่วยตรงกลางเนี่ยมันก็เลยทำให้จำนวนผู้เล่นในแดนกลางของไบรตันไม่เป็นรองแล้วครึ่งเวลาแรกก็ดูความเขาเรียกว่าจังหวะการเข้าบอลจังหวะการดวล1ต่อ1เนี่ยไบรตันดูดีกว่าลิเวอร์พูลนะครับเป็นผลให้เกมครึ่งเวลาแรกลิเวอร์พูลไม่ดีเอาซะเลยนะครับแถมโดนประตูขึ้นนำตั้งแต่14นาทีแรกจากคาร์ดิโอลูก่อนก็ต้องยอมรับตรงๆครับว่าเกมครึ่งเวลาแรกลิเวอร์พูลแย่มากครับแล้วก็โดนไบรตันขึ้นนำไปก่อนครึ่งหลัง ในช่วงต้องบอกว่าก่อนจะจบครึ่งเวลาแรกครับในจังหวะที่เดิน กลับเข้าห้องแต่งตัวเนี่ยก่อนหน้านั้นลิเวอร์พูลได้โอกาสบอลไปชุลมุนในกรอบเขตโทษของไบรตัน แล้วปรากฏว่า โกนาเต้เนี่ยเหมือนจะโดนฟานไดค์เหยียบเข้าใส่นะครับจังหวะที่เขาล้มลงพื้นเนี่ยแล้วตอนเดินออกจากสนามเราเห็นได้ชัดเลยว่า โกนาเต้มีปัญหาที่บริเวณแขนตอนแรกผมก็สงสัยอยู่ว่าเอ๊ะมันเป็นบริเวณหัวไหล่หรือเปล่าเพราะว่า จังหวะที่เขา ประคองข้อมือขึ้นมาเนี่ยเขาใช้เสื้อ เอามาล็อกเหมือนกับคนที่ประมาณแบบนี้นะครับเหมือนกับคนที่ไหล่หลุดแต่ว่าพอมาดูจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นบริเวณมือมากกว่านะครับซึ่งก็ ทำให้โกนาเต้ไม่สามารถเล่นต่อได้ในช่วงครึ่งเวลาหลังนั่นทำให้ลิเวอร์พูลต้องเปลี่ยนตัวนะครับแน่นอนแหละการเปลี่ยนเซนเตอร์ของลิเวอร์พูลตรงนี้เป็นสิ่งแรกที่ต้องพูดถึงนะครับเพราะปกติอย่างที่เรารู้กันเซนเตอร์ตัวจริงของลิเวอร์พูลก็คือฟานไดค์กับโกนาเต้แต่ถ้ารองลงมาคนที่จะเป็น ตัวสำรองคนแรกที่จะลงมาก่อนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางด้านของ จาเรลคอนซาแต่ ช่วงหลังคอนซาดูเหมือนว่าภายใต้การทำงานกับอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยคอนซาจะไม่ได้รับการไว้วางใจเท่าไหร่เพราะเมื่อเขาลงสนามแล้วผลงานไม่ดีเอาซะเลยนะครับ เกมแรกที่เป็นตัวจริงก็โดนเปลี่ยนออกช่วงพักครึ่งหลังจากนั้นแทบจะไม่ได้เล่นเลยอย่างเกมคาราบาวครับนัดกลางสัปดาห์ก็โดนเปลี่ยนออกเพราะว่ามีส่วนกับการเสียประตูแรกแล้วก็ลูก2บอลแฉลบเขาอีก แล้วดูเหมือนว่าพอให้โอกาสโจโกเมสตอนนี้ ก็ต้องยอมรับตรงๆว่าโจโกเมส ขยับตัวเองขึ้นมาเป็นตัวสำรองหมายเลข1ของตำแหน่งเซนเตอร์แล้วนะครับแล้วโจโกเมสก็ลงมาเล่นแทนโกนาเต้นั่นคือความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตัวผู้เล่น ในเรื่องของแท็กติกวิธีการครึ่งหลังสิ่งที่เราเห็นภาพชัดที่สุดของลิเวอร์พูลก็คือ อย่างที่ผมอธิบายไปในช่วงแรกครับพอกองกลางของลิเวอร์พูล จำนวนตัวผู้เล่นมันไม่ได้เปรียบไบรตันเพราะไบรตันมีกองหน้าที่ ถอยลงมาช่วยกันตรงกลางแล้วทั้งเวลเบกแล้วก็ลูแต่ขยันมากช่วยตรงกลางได้เยอะมากทำให้ เกมในแดนกลางของลิเวอร์พูลตัวไม่มากกว่าครึ่งหลังสล็อตเปลี่ยนนิดเดียวครับก็คือให้เทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์หุบเข้ามาช่วยด้านในเป็น invert fullback มากกว่าในช่วงครึ่งเวลาแรกแบบบางแบบบ่อยๆเลยพอจังหวะที่เทรนต์เข้ามาด้านในมันก็เลยทำให้ พื้นที่ในแดนกลางเป็นของลิเวอร์พูลทันทีเพราะจำนวนตัวผู้เล่นในแดนกลางของลิเวอร์พูลจะมีมากกว่าละ3+1 เป็น 4 ไม่มีทางที่ผู้เล่นไบรตันจะมีจำนวนตัวผู้เล่นในแดนกลางมากกว่าลิเวอร์พูลนี่คือสิ่งแรกที่มันทำให้ครองพื้นที่ในแดนกลางได้และอีกอย่างหนึ่งที่ต้องชมก็คืออาร์เน สล็อตปลุกใจลูกทีมได้ดีมากในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับเขาบอกให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าเขาบอกเลยว่าพักครึ่งเนี่ยบอกลูกทีมเลยว่าเล่นแบบนี้มันสมควรโดนเปลี่ยนออกทุกคนคือเล่นแย่หมดเขาใช้คำนี้แล้วครึ่งหลังมันไม่ควรจะเกิดแบบนั้นขึ้นนั่นคือสิ่งที่บอกสื่อนะแต่ผมเชื่อว่าโหในห้องแต่งตัวคงใส่ยับอะไร ว่าโอ้โหเล่นไม่ได้เรื่องเอาซะเลยนะครับแล้วครึ่งหลังสิ่งที่ลิเวอร์พูลเปลี่ยนแปลงก็คือขยันขึ้นสู้ขึ้นแล้วบอล1 ต่อ 1เนี่ย ลิเวอร์พูล เอาชนะไบรตันได้มากกว่าครึ่งเวลาแรกแบบชัดเจนมากนะครับนั่นคือปัจจัยหลักๆ3เรื่องเรื่องแรกอย่างที่ผมบอกไปคือ โจโกเมสลงมาแล้วโจโกเมสเล่นดีมากนี่คือสิ่งที่เราต้องชมนะครับโจโกเมส อาร์เนอร์สล็อตปลุกใจลูกทีมให้สู้มากกว่าช่วงครึ่งเวลาแรกและทำให้เป็นผลให้การดวล1ต่อ1เนี่ยจังหวะความขยันในทุกพื้นที่ของสนามลิเวอร์พูลกลับมาเหนือกว่าแล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือการเพิ่มจำนวนผู้เล่นในแดนกลางทำให้ลิเวอร์พูลมีข้อได้เปรียบตรงกลางแล้วทำให้เกมลิเวอร์พูลครึ่งหลังมันแม้ว่าจะแซงกลับมาไม่ได้ในเกมเมื่อวานนี้แต่ก็ต้องชมว่าเกมครึ่งหลังลิเวอร์พูลเปลี่ยนไปจากครึ่งเวลาแรกเยอะมากแล้วนั่นแหละก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ลิเวอร์พูลได้2ประตูในช่วงเวลาติดกันนาที70แล้วก็72ลูกแรกกักโปก็อาจจะมีโชคช่วยบ้างในจังหวะที่บอลมันไม่โดนใครเลยแล้วเข้าประตูแล้วก็คือเกมมันเป็นจังหวะของลิเวอร์พูลอยู่แล้วพอได้ลูก 1-1 แล้วโมเมนตัมมันก็ยิ่งเข้าทางแล้วก็ลูก 2-1 ที่ลิเวอร์พูลได้ ประตู 1-1 กับประตู 2-1 เนี่ยมันต่างกันแค่128 วินาทีเท่านั้นเองนะครับของลิเวอร์พูลที่เจอกับไบรตันเนี่ย ถือว่าต่างกันน้อยมากนั่นก็เลยทำให้มันเป็นเหตุผลสำคัญเลยแหละที่ ลิเวอร์พูลพลิกกลับมาได้คือหัวจิตหัวใจที่โอ้โหไบรตันก็ป่วนเหมือนกันในช่วงเวลาที่โดนลิเวอร์พูลตีเสมอได้การแซงกลับมาชนะนี่คือภาพที่มันเห็นภาพชัดเลยนะครับว่า กุนซือเข้ามาเปลี่ยนได้เยอะมากในช่วงพักครึ่งเวลา ผมชมหลายคนมากนะครับเมื่อวานอย่างเทรนต์เนี่ยครึ่งหลังเนี่ย เอาจริงว่าเราย้อนกลับไปดูเมื่อก่อนเนี่ยเทรนต์เวลาเจอมิโตมะเนี่ยเละทุกเกมแต่ครึ่งหลังเมื่อวานเราเห็นเลยว่าโอ้โหเทรนต์เวลาดวล1ต่อ1กับมิโตมะเนี่ย เอาชนะมิโตมะได้เยอะมากในช่วงครึ่งเวลาหลังมิโตมะแทบไม่ผ่านเทรนต์เลยนี่คือสิ่งที่ผมว่าเนี่ยมันอยู่ที่การปลุกใจมัน โอ้โห ผมก็ไม่นึกเลยว่าเทรนต์จะเล่นเกมรับได้ดีขนาดเกมเมื่อวานนะครับ โจโกเมสอย่างเงี้ยเอาตัวเองไปอยู่ในพื้นที่ทั้งเกมรุกที่ เขา อย่างที่ทุกคนทราบกันผมในเกมบรรยายก็บอกตลอดว่าโชโกเมสยังไม่เคยทำประตูได้ในการเล่นฟุตบอลนะครับในการเป็นนักเตะอาชีพเมื่อวานมีโอกาสโหม่งไป2ทีอย่างเงี้ย คือเอาตัวเองไปอยู่ในถูกที่ถูกเวลาเกมรับก็เก็บหมดบอลมาทางเขาเนี่ยดักได้ตลอดนี่คือจุดที่เนี่ยอย่างที่บอกการดวล1ต่อ1มันยอดเยี่ยม แล้วก็ในเกมรุกลิเวอร์พูลก็แน่นอนละครับมีผู้เล่นอย่างซาร่าสร้างโอกาสที่หลายๆคน ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นได้ทำได้นี่คือความยอดเยี่ยมของโมซาร่าแล้วมีตัวเลือกในเกมรุกตอนนี้อาจจะยังไม่มีโชต้าแต่ว่าดิอาสลงมาเล่นเป็นหน้าต่ำเลยในการเปลี่ยนทั้งเขาแล้วก็เคอร์ติสโจนส์ลงมาแทนทั้งแม็กคลิสเตอร์แล้วก็โซบอสไลน์ทำให้ความปราดเปรียวในเกมรุกมันมีมากขึ้นไปอีกเพราะ ไม่จำเป็นแล้วในกลางที่ผมบอกไปพอเทรนต์เข้ามาข้างในช่วยเนี่ยมันกลายเป็น 3 กลางแล้วเทรนต์กราเฟนแบร์กเคอร์ติสโจนส์ก็ต้องการตัวที่มีความปราดเปรียวข้างบนได้มันก็ถือว่านี่แหละครับย้อนกลับไปแท็กติกที่อาร์เนสล็อตวางไว้ในช่วงครึ่งหลังที่ยอดเยี่ยมต้องชมนะครับลิเวอร์พูลตอนนี้ถือว่าเป็นการออกสตาร์ทที่ดีสุดอีกครั้งหนึ่งนะครับยังไงดีสุดเรื่อยๆแหละตอนนี้10 เกมชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ 1 ยอดเยี่ยมจริงๆนะฮะเป็นจ่าฝูงก็ลุ้นกันต่อสำหรับผมตอนนี้โอ้โหลิเวอร์พูลภายใต้การทำงานของอาร์เนสล็อตยอดเยี่ยมแล้วก็ดีมากๆต้องดูต่อไปว่าพวกเขาจะไปได้ไกลขนาดไหนในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ครับ